ดูเด็ก น้องภูพี่น้อง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน มาทำอะไร น้องภูมารับบัตรวันนี้พี่น้องเอ้ย น้องภูมาย่างตลาด ย่างตลาดมีนบุรีหน่อย ดูเสื้อดิ ใหญ่ไปเปล่า เล็กมีไหม เสื้อแขนยาว
ไม่ได้แล้ว เดินตาม
ภูจะเอาเสื้อ ภูมันพามาดูเสื้อ ภูจะดูเสื้อ ร้านกระเป๋าพี่น้อง ร้านกระเป๋า ร้านเสื้อเด็ก งามไหมตัวนี้ ใหญ่ไปเปล่า
เขียวขึ้นมา
มันก็ยาวพี่น้อง พาเลาะตลาด ตลาดมิน นี่รองเท้าแกอยากได้
ซื้อมา 300
เอาปะ แหม อันนี้มือหนึ่ง เมื่อกี้มือสอง พูดรองเท้ามือสองให้เขาไปเมื่อกี้นี่ เถิกๆ ได้เลย
เอารองเท้าทุเรียน ค่ะ แต่ว่า
จะเอาเหรอ อ้วนเอารองเท้าทุเรียนอ้วน รองเท้าบูท มือหนึ่ง เมื่อกี้มือสองพี่น้อง นี่มือหนึ่งโหแพง 100 เดียว คู่ละ 100
ได้ไหมวะ
เอาอีกบาท 10 บาท
มันจะ
หมายถึงมันนะครับ ปาร์ตี้หมายถึงมัน
เตี๋ยวเรือพี่น้อง ไปร้านเจ๊ไปเลย ถั่วเหลืองเพียบ
แม่ตัวใหญ่เตี้ย เออ
เอาบออีกตัวหนึ่ง
เออ เอากางเกงดิ เอากางเกงไปใส่เนี่ย กางเกงขาสั้น
อันนี้เหรอคะ ข้างล่างเหรอคะ ไหนคะ เหมือนกันไหมคะ
ซื้อกางเกง
แต่อันนี้ 100 เดียวได้
อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ 100 เดียว เอาแบบนี้ดีกว่า นี่มันไซส์ใหญ่
มันใหญ่ แบบนั้นแพงกว่า
120 บาท
อ๋อ เพิ่ม 20 บาท
ของตัวใหญ่เหรอ
ผมไม่ได้ใส่ น่าจะใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน
เนาะ
เอานี้แหละพอดี
เอาเนี่ยจะพอดี
ได้ เดี๋ยวผมเลือก เลือกเอาดิ
เพราะว่าเขาผูกอะ พอเราทำนี้ยืดมันก็จะยืด
สีดำก็ได้
เอาสีดำเหรอ
อันนั้นเหมือนไอ้นี่ไม่ จะเอาสองตัว
เอาตัวเดียว
เอาสีบรอนซ์ดีกว่า
แล้วก็นี่ที่มือเนี่ย ที่มือเขาเนี่ยสวยดี
ตัวนี้นะ เออ ตัวนี้นะ
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ ตัวนี้
เอาตัวนี้
เอาตัวเดียวอ่ะ
ซื้อกางเกงพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง
เอาไปลองใส่ก่อนก็ได้นะ
แล้วค่อยมาซื้อใหม่เนาะ
ดีค่อยมาเอา
ดีแล้วก็มาซื้อเพิ่ม
จ้ะ
สวยๆ ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย นี่ ร้อยเดียวเอง แต่มันจะบางหน่อยเนาะ
เสื้อเอาปะ
ได้ไหมลูก
ได้ ได้
เสื้อเอาไหม
เนี่ยได้เนาะ
ได้ เสื้อกล้ามไม่เอา เสื้อกล้ามได้แล้ว ตั้งใจ
ครูจะเอาเหรอลูก ครูเอาเหรอคะ
เกงไปใส่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ไปต่อ ร้าน 20 ทุกอย่าง 20 เนาะ นะ แขน มีครบเบิด ใจ
พรุ่งนี้ไม่หนีว่างั้น
ทุกอย่าง 20 เอาปะ เดินดูอะไรไหม เอาไปดูดิ
อ๋อ ลูกสะอึก
กินน้ำดิ เข้าร้าน 20 ต่อไปน้อง มีของครบเลย โอ้ แก้วเป๊กคักอีหลีวะ แก้วเป๊กบ่ให้เมือให้บักหำ ช้อนกินข้าวลูกเอาอยู่บ่เธอ อ๋อ ของเพียบเลยพี่น้องเอ้ย ของหลายขนาดแถวนี้ ตลาดมีนบุรี แนวสอดยุง เธอ แนวสอดยุง แนวสอดยุงเวลามันเข้ามุ้ง โห ของมีเพียบเลย ไอ้อ้วนจะเอาอะไร ไอ้อ้วน ตังค์มึงเยอะไหม ไปถามแล้วแนวสอดยุง เอาเทปส่องหน้าให้ข่อยนี่เด้อ ข่อยสิมาติดพระข่อย หลายพี่น้อง ของ นี่ให้เอานี่ให้คอยเนี่ยจักบาท
มีลายป่ะ
อืม40
เดี๋ยว
ลายอย่างเงี้ยแต่ลายพวกรถลายอย่างเงี้ยสีขาวๆอ่ะ
อย่าง20พี่น้อง น้องปูคนเขามาหา ถามลาตินนะสัตยง
บัวใหญ่กว่านี่มีป่ะ
ได้เลยพี่น้องนะ
นี่ในบัญชีอยู่พัน
แก้วสะอาดจัง
เออ
อืม
แล้วหมดแล้วไง
แต่ซื้อมาไว้กินน้ำอยู่ในแก้ว
เหล้าพระเจ้าสิ
เอาบ่
บอก
ร้านเสื้อผ้าเด็ก พี่น้อง เสื้อผ้าเด็กน้อย
เนี่ยค่ะเสื้อเชิ้ตก็มีน่ารัก
ครับ ซื้อให้น้องโพอยู่เนี่ยน้องโพเอาไหม เอาชุดไหนน้องโพอ่ะ เอาชุดแรกเกิดไหม
ชุดเด็กน้อย
นู่นฝั่งนู้นไปดูดิ นู่นนู่น อ๋อมีตัวงามพุ่นนะฮะ ตัวนี้ชุดแรกเกิด โอ้รองเท้าก็มี หมวกก็มีได้ทำ เบิ่งเสือเชิ้ตด้วยฮะ เสือหล่อพุ่นนะเสือหล่อ มีเงินไหมล่ะมึงอะฮะ มีตังค์ไหมหำ ต
ชุดเด็ก
นี่สุดจักบาทถามแล้วดู
ชุดเท่าไหร่คะ
170 บาทค่ะ
อ๋อเหมือนกันกับตัวนู้นฝั่งนู้น
อันนั้นให้105ค่ะแต่ราคา107ไอ้พวกเนี้ย189 199ลดลงมาเหลือ107
อ๋อ
อันนั้น107ให้105จ้ะ
ยังเท่เลยหำมาปะ
ผ้ามันจะไม่เหมือนกันดูผ้าก่อนผ้าดีมีผ้าดีไม่ดี
กระเป๋าคาดเอวก็มีนะ
เนี่ยอ๋อ
คาดเอวแล้วก็แขวนข้างๆก็มีนี่
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้150แขวนข้างก็มีนี่ กระเป๋าใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กระเป๋าก็ไม่แพงเนาะ
อันนี้คอยข้าง
ครับผม
เพิ่งลงมาเนี่ย
นี่พี่น้องของเพียบเลย มีครบเลย อยากได้อีกอย่างก็มี รองเท้าถึกๆรองเท้ามือสอง ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีพี่น้อง อยู่ไอ้ นวมินทร์พี่น้องตลาดนวมินทร์ ของผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีข้างบนมีกระเป๋า อยากได้กระเป๋าอะไรมีเบิด ใหม่ๆทั้งนั้น ใหม่เนี่ย ไนกี้ เท่าไหร่นะครับเนี่ย250
250ค่ะ
ราคาไม่แพงเลย นี่รองเท้าบอลก็มี
250ลองได้นะคะเบอร์41ต้องใส่เบอร์อะไรจ๊ะ
ลองได้ค่ะลูกลองได้
นั่งลองเลยจ้ะ